สำรวมใจของตนให้ดี ชีวิตของคนเรานี่ มันมีอุปสรรคนานาประการ โบราณท่านจึงกล่าวว่า ชีวิตคือการต่อสู้ ศัตรูคือยากำลัง นี่นับว่าถูกต้องถ้าผู้ใด ปฏิบัติตาม ก็เกิดมาแล้วมันต้องได้มาต่อสู้ กับอะไรต่ออะไรอยู่ หลายสิ่งหลายอย่าง ทั้งนี้ก็เพราะเหตุว่า มันไม่เที่ยง มันไม่เที่ยงมันจึงได้ มีการต่อสู้กัน ในระหว่างความแปรปรวน จิตใจของคนเรานี่นะ มันก็มุ่งไปสู่ความ เที่ยงความยั่งยืน ไม่ชอบความแปรปรวน ไม่อยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันแปรปรวนไป นี่ ดังนั้นมันถึงได้ต่อสู้กัน ต่อสู้กันไปเพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการ คือความเที่ยงยั่งยืน ทีนี้บุคคลมาต่อสู้โดยไม่มีอุบายแยบคายในใจ ผู้นั้นก็ไม่ได้พบสิ่งที่ยั่งยืน ก็ได้พบตั้งแต่สิ่งที่ไม่เที่ยงไม่ยั่งยืน อยู่เรื่อยไป ดังนั้น พุทธศาสนิกชน จึงได้ยึดเอาหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า เป็นเครื่องต่อสู้ กับอุปสรรคต่างๆในโลกนี้ เพื่อให้หลุดพ้นไปจากอุปสรรคเหล่านี้ แล้วมันก็จะได้ถึงซึ่ง ความสะดวกสบาย เป็นอิสระ ได้ ตามกำลังความสามารถ ที่เราจะต่อสู้กับอุปสรรคนั้นๆให้ลุล่วงไปได้ เพราะอุปสรรคมันก็มีอยู่ หลายอย่างอยู่ แต่ถ้าว่าเป็นหลัก แท้ๆแล้วมันก็ไม่หลาย อุปสรรคเกิดจากราคะความรักความใคร่ อันนี้ก็นับว่าเป็นอุปสรรคอันใหญ่หลวง ในชีวิตของคนเราเนี่ยไม่ว่านักบวชไม่ว่าคฤหัสถ์ อันเป็นคฤหัสถ์นั่นนะมันจะเป็นทุกข์เดือดร้อนอยู่ในโลกนี้ จะทำการงานกากกรำ ลำบากต่างๆหมดนี้ มันก็มีราคะนี่แหละเป็นปฐมเหตุ เมื่อผู้ใดบรรเทาราคะอันนี้ลงไม่ได้แล้วมันก็ ต้องไป มีครอบครัว เมื่อมีครอบครัวมาแล้วมันก็ต้อง เอาละขวนขวาย ต้องดิ้นรนต้องสะสม ปัจจัยเครื่องอาศัยต่างๆ ผู้ใดบุญน้อย สติปัญญาน้อย มันก็แสวงหาปัจจัยสี่นี้ได้แต่น้อย ก็ได้บริโภคใช้สอยแต่น้อย ก็ไม่พอใจ ไม่เต็มความปรารถนา ก็เป็นทุกข์ มันจะต่อสู้ยังไงดิ้นรนยังไงมันก็ไม่ สมประสงค์ เพราะบุญ วาสนาบารมีที่ตนทำมาแต่ก่อนมันน้อยไป ดังนั้นมันจะดิ้นยังไงมันก็ไม่เจริญรุ่งเรืองขึ้นให้ได้ แต่คนส่วนหลายนะมันไม่คิด อย่างนี้ ถ้ามันคิดอย่างนี้แล้วมันก็ไม่ไปเป็นโจรเป็นขโมย ไม่ไปเบียดเบียนเอาสมบัติผู้อื่นเป็นของตน มันคิดว่าไอ้เราก็เป็นคนผู้หนึ่ง เราจะไม่ยอมอดตาย ถ้าเราหาเอาโดย ทางสุจริตไม่ได้ ก็ต้องหาเอาในทางทุจริต ต้องจี้เอาปล้นเอาหลอกลวงเอา ฉ้อโกงเอานั่น มูลเหตุที่มนุษย์เรามันจะถึงซึ่งความเสื่อมของชีวิต มันก็มาจากราคะตัณหานั่นแหละเบื้องต้นนะ ต่อไปมันก็เลยกลายเป็นโทสะพยาบาท เป็นโมหะความหลง ความเมาความไม่รู้สึกตัว ไม่รู้จักบุญจักบาปไม่รู้จักคุณจักโทษอะไร ไปแล้ววันนี้นะ พระท่านแสดง ถึงนรก ทำบาปทำกรรมอย่างนั้นอย่างนี้ตายแล้วไปตกนรก มันก็ไม่ฟังไม่สะดุ้งเลย มันจะไปตกนรกกี่หลุมก็ไป อานุภาพแห่งราคะตัณหานี่ มันพิลึกนะคิดให้ดี มันแตกกิ่งก้านสาขาออกไปทั่วแหละ ทำให้อยากได้อันนั้นอยากได้อันนี้ ไม่มีจบไม่มีสิ้นลงได้ แล้วก็ความอยากนั้นมันก็มี อวิชชา แทรกแซงไปด้วย บางทีมันก็เลยอยากไปในทางที่ผิดศีลผิดธรรมผิดระเบียบธรรมเนียมไป ก็แสวงหาไปในทางผิดไป มันก็เป็นอย่างนั้นนี่ นั่นเรียกว่า บุคคลไม่ต่อสู้ แบบนั้นนะ ปล่อยตนให้ไหลไปตาม กระแสของกิเลสตัณหา คำว่าต่อสู้ในที่นี้นะ ต่อสู้ ระหว่างความชั่ว กับความดี บุคคลผู้มีใจฝักใฝ่ในความดี เชื่อมั่นว่าความดีคือบุญกุศลนี่จะนำตนให้พ้นทุกข์ เมื่อเริ่มว่าจะทำความดีทำบุญกุศลเข้าไป ไอ้ความชั่วมันก็แทรกแซงเข้ามา อันนี้ก็ต้องต่อสู้กับความชั่วแบบนี้นะ เมื่อเอาชนะความชั่วนั้นได้ก็ทำความดีได้แบบนี้นะ บำเพ็ญบุญกุศลต่างๆได้ให้ทานก็ได้ รักษาศีลก็ได้ภาวนาก็ได้ นี่ถ้าต่อสู้ กับความชั่วอย่างใดอย่างหนึ่งหรือหลายอย่างนะ ที่มันเกิดขึ้นในจิตใจนะ ได้แต่ละครั้งละคราว มันก็เป็นเหตุให้เจริญกุศลคุณงามความดี ให้เกิดมีขึ้นได้ เช่นบุคคลมาต่อสู้กับ ความโลภความตนีในใจอย่างนี้นะ เมื่อความโลภความตนีความหวงเหียน เกิดขึ้น ก็ไม่ยอมให้มันครอบงำจิตใจ กำหนดละมันเลื่อยไปหาอุบายสอนจิต ให้มันเห็นโทษแห่งความโลภความตนี นั้นเข้าไป เมื่อจิตมันเห็นโทษแห่งความโลภความตนีนั้นแล้วมันก็ ละได้ เมื่อละกิเลสเหล่านั้นได้แล้วมันก็ทำบุญให้ทาน ได้ เป็นอย่างนั้นนะ ถ้าละกิเลสเหล่านั้นไม่ได้ก็ทำบุญให้ทานไม่ได้ บุคคลจะรักษาศีลได้อย่างนี้มันก็มาต่อสู้กับความ โกรธความ พยาบาท หรือความโลภอีกเหมือนกันแหละนี่ก็ดี เพราะว่า มันโลภ อยาก ได้ อาหารอันดีๆมาบริโภค ไปเที่ยวฆ่าสัตว์ตัดชีวิต มาเลี้ยงตัวและครอบครัว อันนี้มันก็เป็นความโลภอันหนึ่ง นั่นนี่ถ้าบุคคลไม่โลภแล้ว หาได้มาโดยทางสุจริตอย่างไร ก็ยินดีบริโภครับประทานไปอย่างนั้น ไม่ทะเยอทะยานเกินขอบเขตแห่งศีลธรรมไป นั่นแหละเมื่อบุคคลไม่โลภแล้ว มันก็เป็นเหตุให้รักษาศีลได้ ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่กล่าวมุสาวาท ไม่ดื่มสุราเมรัยกัญชายาฝิ่นเฮโรอีน เมื่อบุคคลไม่โกรธแล้วก็ไม่ได้เบียดเบียน บุคคลอื่นและสัตว์อื่นก็เป็นผู้มีศีล นี่ กลัวว่าจะเป็นผู้มีศีลได้มันต้องต่อสู้กับความโลภความโกรธเหล่านี้ เอาจนชนะมันไปได้ อย่างนี้แหละมันก็จึงค่อยมีศีลได้คนเรานะ มีศีลแล้วก็ต้องมีธรรมประกอบด้วยอีก เพราะว่าลำพังแต่ศีลอย่างเดียว มันก็ยังไม่ มันความประพฤตินั่นยังไม่ละเอียดยังไม่แนบเนียนพอ นั่นต้องคิดให้ดี อัน เช่น บุคคลน่ะไม่ได้ฆ่าสัตว์ชีวิตดอก ไม่ได้ทุบไม่ได้ตีเขา จน เสียองค์หรือจน เจ็บปวด ต่างๆนานาหมู่นี้ไม่ได้ทำ แต่บางคนก็ชอบเอารัดเอาเปรียบผู้อื่น หมู่นี้มันก็อยู่มันก็เป็นสายของปาณาติบาตนั่นแหละ ชอบเอารัดเอาเปรียบผู้อื่น ไอ้ผู้อื่นจะ ขัดข้องลำบากยังไงเพราะการกระทำของตัวเอง ไม่คำนึง ว่าแต่ขอให้ตนเองได้รับความสะดวกสบาย ก็เป็นพอ นี่นั่นนี่ได้ว่า ขาดคุณธรรมคือเมตตากรุณา มันเป็นอย่างนี้นะคิดให้ดี ท่านจึงกล่าวว่าศีลธรรม เป็นคู่กันนั่นแหละ ศีลอย่างนี้ปาณาติบาตท่านห้ามไม่ให้ฆ่าสัตว์ มันก็ ระบุออกมาอย่างนั้นตรงๆในวันนี้การเอารัดเอาเปรียบกัน ในเชิงการค้าการขายบอก ในเชิงการ ทำการทำงานต่างๆร่วมกัน อะไรพวกนี้นะ อยู่ร่วมกันอยู่ด้วยกัน แล้วก็คิดเอารัดเอาเปรียบกัน ไม่ผ่อนผันหากัน หมู่นี้มันก็ล้วนตั้งแต่ นั่นแหละอนุโลมเข้าปาณาติบาตทางนั้นน่ะ ดังนั้นเพิ่งศึกษาให้รู้ให้เข้าใจ รายละเอียดของปาณาติบาตอันเนี้ย ถึงอทินนาทานก็เหมือนกันนะ เหตุที่มันจะไปลักไปจี้ไปปล้นเอาสมบัติผู้อื่นมา เลี้ยงชีพตัวเองก็เพราะมันขาดเมตตานั่นแหละขาดคุณธรรม นอกจากมันไม่กลัวบาปกลัวกรรมแล้วมันก็ยังขาดเมตตากรุณาใน เจ้าของ ทรัพย์เหล่านั้น นอกจากล่วงศีลข้อที่สองนี้แล้วนะ มันยังล่วงธรรมะอีก ยังไม่มีธรรมะ คือเมตตากรุณาอยู่ในใจ ดังนั้น มันถึงทำได้คนเรานะ แม้ข้อที่สามข้อที่สี่ ไปก็เหมือนกันนะ มันต้องมีเมตตากรุณาในกำกับศีล ทุกข้อเลย ผู้นั้นจึงรักษาศีลให้บริสุทธิ์อยู่ได้ ไอ้ส่วนข้อที่ห้านั่น มันก็ขาดเมตตาตนโดยตรงเลยทีเดียววันนี้ ไม่คำนึงถึงตน ตกยอมเป็นทาสของตัณหาความอยาก โดยส่วนเดียว ไม่ได้คำนึงถึงว่า เมื่อได้ บริโภคของเสพติดต่างๆเข้าไปแล้ว ร่างกายนี่มันจะดีขึ้นมันจะมีอายุยืนหรือมันจะทรุดโทรมไป ไม่ได้คำนึงเลย นั่นแหละ เอาแต่ความชอบใจในรสในกลิ่นของมัน เท่านั้นแหละ นึกว่าเป็นสิ่งที่อำนวยความสุขความสบายให้แก่ตนได้ นั่นเรียกว่าบุคคลผู้ขาดเมตตาตนนะ ถ้าผู้ใดมีเมตตาตนปรารถนาจะให้ตนเป็นสุขแล้ว ก่อนจะทำอะไรจะพูดอะไรจะ บริโภคอะไรอย่างเงี้ย พระพุทธเจ้ายังว่าสอนให้พิจารณาเสียก่อน จะบริโภคปัจจัยทั้งสี่นั่นนะ ถ้าเห็นว่ามันไม่มีโทษมันมีคุณจึงค่อยบริโภคไป ถ้าพิจารณาเห็นว่า สิ่งเหล่านี้มันให้โทษทั้งร่างกายและจิตใจ เช่นนี้ก็ ไม่ทำ มันไป ไม่บริโภคไป งดเว้น นั่น ผู้มาปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า มันก็ไม่ได้ทำบาปเลย เรื่องมันนะ ก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่ เคารพต่อพระธรรม คำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างจริงจัง ไม่ใช่เคารพเพียงผิวเผิน เคารพแล้วลงมือปฏิบัติตามจริงๆไม่ใช่เพียงเอาคัมภีร์ไปตั้งไว้บนหัวนอนแล้วก็กราบไหว้ อยู่เท่านั้น อันนั้น ไม่มีประโยชน์อะไรอ่ะ มีประโยชน์น้อยเต็มที ได้แค่ความเคารพเท่านั้นเอง แต่มันพระธรรมมันนั้นเมื่อไม่น้อมเข้ามาสู่จิตใจแล้ว มันก็กำจัดกิเลสบาปธรรมออกจากจิตใจไม่ได้เลย มันเป็นอย่างนั้นเรื่องของเรื่องนะ เราต้องพิจารณาให้มันรู้มันเข้าใจ ไอ้ความชั่วต่างๆเหล่านี้นะไม่ว่านักบวชไม่ว่าคฤหัสถ์ เป็นหน้าที่ของทุกคนจะต้องพิจารณาให้ เห็นแจ้งประจักษ์ด้วยตนเอง ถ้าเป็นนักบวชแต่ในผู้ใดเห็นแจ้ง ในโทษทั้งหลายดังกล่าวมานี้แล้ว มันก็ไม่สึกหาลาเพศออกไปเลย พอรู้ดีแล้วว่าถ้าสึกออกไปแล้วนี่มันจะต้องได้ไปทำชั่วเหล่านี้ ไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่ง นี่เพราะว่าฐานะของตนก็ไม่ร่ำรวยอะไรอะ อย่างนี้นะ มันจำเป็นต้องได้ยอมทำบาป บุคคลผู้ตกเป็นทาสของตัณหา บวชมาแล้วสึกออกไป ยอมไปตกนรกหมกไหม ยอมไปเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานยอมหมด อย่างนี้เพราะฉะนั้นจะว่าไม่สำคัญอย่างไรแล้ว จะว่า ศีลเหล่านี้มันเป็นของคฤหัสถ์ อย่างเดียวไม่ใช่นี่ เป็นแม่บทของศีลอย่างที่เคยแสดงให้ฟังมาแล้วนั่นนะ